น่ะบอกอยู่ผู้แม่ก็ได้บ่แม่นบ่บอกนะแต่ว่ามันบ่
โดย
อ๋อ
บ่มีความเข้าใจกันหั่นน่ะ
แม่น
โดยโดย
ก็เลยบ่อยากเว้าหลาย
เว้าไปก็เมื่อยซื่อ
โดย
เว้าไปก็เมื่อยซื่อๆแบบเฮาผู้รู้จักนั่นล่ะเฮาละ
อืม
อืม
เมื่อยนำนะ
อื
เมื่อยก็พักผ่อนเนาะน้องแพรว
ม สวัสดีและสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิมาหาทางน้องแพรวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นจังได
สิว่าจั่งใดน้อบัด
อืมสบายดีสบายดีไหม
นี่คือว่าบ่ฮู้หยังดอกว่าได้หยังมาก็ได้บ่จักหยังดอก
อืม
เว้าบ่ค่อยได้ยินกันเนาะ
แม่นไปคนละเรื่องอะนะ
อืม
แต่ว่ารู้จักที่อยากได้แต่ว่าเพิ่นให้หยังก็บ่รู้จักอะนะ
โดย บ่รู้ว่าหยังเป็นหยัง
แต่ว่าบ่
เว้าหยังเนาะ
แม่นบ่คือได้คนเฮารู้จักคำเว้ารู้จักแบบผู้กับมันเป็นมันหยังหั้นน่ะ
โดยโดย
แบบ
เพิ่นก็อุก เพิ่นก็อุกใจอยู่เดะ เครียดๆอยู่บางทีก็เรา
แม่น บาง
เราถามเพิ่นนี่แม่น
บางมื้อก็บ่บางมื้อก็บ่อยากเว้านำแขกอีกแบบหงุดหงิด
แม่น
แบบในใจเพิ่นหั้นนะ
อันนี้เราผู้ที่ว่ารู้จักก็
อืม
เราก็บ่ต้อง ต้องเน้นหนักเพิ่น บ่ต้องหยัง
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเมื่อยคือเพิ่นเมื่อยเนาะ
แม่นคันเพิ่นบ่อยากเว้าแล้วก็คือบ่เว้าหั้นนะ
เรา แม่น เราต้องเข้าใจ เราบ่ต้องไปฝืนเพิ่นเด้อ อันนี้ก็ได้
แม่น
เพราะว่าน้องเพิ่นนี่ก็เป็นคนบ่ครบสามสิบสองอยู่แล้วเนาะ
โดยโดย โดยโดย
แม่น
เราผู้ที่ว่าเป็นผู้ใหญ่นี่ก็ต้องเอาใจเพิ่นแหน่จักหน่อย
แม่น
อืม
แต่ว่าผู้แม่ก็สอนอยู่นะบอกอยู่ผู้แม่ก็ได้บ่แม่นบ่บอกนะแต่ว่ามันบ่
เพราะว่าเพิ่น โดย
อ๋อ
บ่มีความเข้าใจกันหั้นนะ
แม่น
โดยโดย
ก็เลยบ่อยากเว้าหลาย
โดย
เว้าไปก็เมื่อยซื่อ
เว้าไปก็เมื่อยซื่อๆแบบเฮาผู้รู้จักนั่นล่ะเฮาละ
อืม
อืม
เมื่อยนำนะ
อื
เมื่อยก็พักผ่อนเนาะน้อง
ม
แม่น
แพรว พักผ่อนนอนเลย พักผ่อน
อืม
ก็ถ้าไปปานนั้นก็เพิ่นก็แบบ <laughs> อยากไห้โลดเนาะ
อื
แม่น
เพราะว่าอยากไห้โลดเพราะว่าเพิ่นก็เครียดมุนมัดนะ
ม
แบบคือเอื้อยนี่เว้าหลายกับแบบคือแบบเพิ่นน่ะอยากให้อีกนะ
อื
แม่น
แบบคือแบบเอื้อยแน่เว้านินทาลูกหั้นนะแบบเพิ่น
ม
แม่น
เข้าใจหั้นนะ
อื
โดย
แต่ว่าแม่หั้นบ่ได้เว้าดอกแต่ว่าระบายให้ให้ฟัง
ม อืม โดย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 
แต่ว่าเพิ่นน่ะเข้าใจหั้นนะผู้ลูกนี่ค่ะแบบผู้บ่ได้ยินเนาะ
โดย แม่น
อืม
ผู้บ่ได้ใจหั้นแบบใจซื่อๆนะผู้ก็บ่ได้ยินเว้าก็เว้าบ่ได้นะจักสิคิดไปแบบใดจักแม่เว้าดีจักแม่เว้าร้ายหั้นนะก็บ่ฮู้นะ
จักสิคิดไปแบบใดติ โดย แต่ทางห้องน้ำนี่แล้วได้จักมื้อแล้วเอื้อย
ก็แจ้ง ถ้าก็สองมื้อนี้
โอ้ที่ว่าที่ว่าช่างบ่ได้มาเฮ็ดนั่นใด
แล้วมื้อซืนนี้ โดย
แบบว่าเข้าไปใช้ไปอาบได้แล้วเนาะ
ก็เริ่มใส่มื้อนี้
อื
โอ้
ม
นี่ก็ทางเราก็สิได้ขอตัวไปเลาะเบิ่งเลาะชมเนาะ
โดยเป็นหยัง
อืมใส่มานี่
เพราะฉะนั้นแล้วก็สิไปเลาะเบิ่งทางห้องน้ำก่อนพี่น้องเนาะพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่งเลาะชม
โดย
ขอตัวเด้อ
โดย
อืมกินข้าวแล้วบ่น้องล่ะกินข้าวแล้วบ่ยัง ทั้งแม่ได้ชากินแล้วว่า
กินแล้ว
กินกับหยังเนาะวันนี้
กินก็กินแกงแกงเห็ดขาว
โอ้แกงเห็ดขาว
โดย
หามาบ่
บ่ได้หาได้เหลียวเห็นอยู่ที่คนนั้นมันออก้
โอ ในคอนในเฮือนนี่บ่
เลย โดย
อืม
มันออกในคนเกาะ
โดยโดย ได้หลายบ่แม่
อืมพอแกง
อื
บ่าวบ่มีเห็นว่าอยู่ไกลนี่ก็บ่เห็นเห็ดดอกก็เลยเอ่ยบ่ได้เหลียวมาแต่เช้ามานี่
ม โดยโดย
คุมคุมอยู่
ฝนมันตกหำเนาะแต่หึงมันก็พอมีเห็ดหอนออก
แม่ มีแต่บ่าวบ่มีเพิ่นฮ้องบอกคือบ่เอาเฮ็ดข้าวนี่ว่ะ
เนี่ยพอไป อ๋อ
เอ้ยก็เลยไปเบิ่งว่าเออมันแม่นเนี่ยตะกี้ก็บ่เคยออกดอก
อืมตัดมาแต่หึงแล้วก็ขอนใหม่
แต่แล้วคือพี่กายนี่
เอา สงสัยมันใกล้สิดอกแล้วมันก็เลยออก
แม่น
อย่าหดน้ำมันเรื่อยๆเผื่อมันออกอีก
<laughs>
เผื่อมันออกเอง
มันชุ่มอยู่ช่วงฝนเด้
โอ้
บ่ได้แม่นคือช่วงแดดนะ
อื
ช่วงแดดแล้วมันต้องได้รดน้ำ
ม โดยโดย
ตอนนี้มันช่วงฝน
หน้าฝนเนาะมัน ทำตลอดมันก็ได้หน่อไม้หน่อมือนี่นี่บ่ได้ออกบ่
อ๋อคือกันเมื่อวานนี่ก็เอ้ยสับต้ม
อืมต้มแกงกินนี่แหละเนาะทั้งต้มทั้งแกง
โดย เออก็กินไปในนี่แหละ
อืม กินไปแบบพอได้ มันบ่จักแนวหาเนาะจักสิไปหาไปจักกบเขียดก็บ่มี
แม่น บ่มีปีนี้แฮงบ่เขียดโมตัวหนึงก็บ่เห็นปีนี้ค่ะ
โอ้
ปีแต่เก่ายังว่าหาการนั้นได้กินได้
อืม
ปีนี้บ่บ่มีเขียดก็บ่มีจักมันปบไปอยู่ไส
เพราะว่าฝนมันมันนานตกอะนะเพราะว่ามันก็ไข่บ่ทันประมาณนี้แหละ
แม่น
เพราะว่าจะหายากแน่
เลย
กับข้าวกับน้ำก็ได้
มีแต่ซื้อ
อืมไม่ได้ซื้อกิน
มีแต่ซื้อกินอะไรแต่นี่บ่ได้มีหยังอะคันยามเฮ็ดออกก็พอได้กินอยู่แล้วตอนน้อยๆนี่ค่ะ
โน้ ไปหาน้ำดอนในป่านี่เนาะ
ผู้เข้าผู้ออกผู้เข้าผู้ออกหั้นแล้ว
เปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออก
แม่น
เจ้าเข้าคอยเข้า
แม่น
<laughs> มันก็ แล้วแต่ผู้ไปแต่เช้าเนาะก็ได้
แม่นแบบคือเอื้อยน่ะมันอยู่ประจำอยู่ในนี้นะเข้าแต่เช้าแล้วก็มันก็ได้นะมันก็ได้แกง
ผู้ใด อืมได้ก็พอได้แกงเล็กๆน้อยๆเนาะ
แม่นผู้เข้าตำลังก็บ่ได้
โดยโดย
มื้อนี้กินข้าวเที่ยงกับหยังเนาะมื้อนี้
กินข้าวเที่ยงกับแกงเห็ดอันนี้
โอแกงเห็ด
ข้าวข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง
กินข้าวมื้อละคาบดอก
เนาะ
ช่องข้าว
ตอนแลง
ข้าวข้าวเที่ยงกับข้าวแลง
ข้าวแรงอืม
ถามไปแล้วเมื่อกี้นี้เนาะลืมแกงเห็ดขาว
เลย แกงเห็ดข้าว
แกงเห็ดขาวมันก็แซ่บตัวเนาะ
เขาเห็ดอะไรล่ะ
วุ่นเอาให้น้องแพรวกินนะแม่
โอเคอยู่ในบุกินดอก
อืม
อายติ
แม่
อาย
บ่กินดอก
น้องแพรบ่ได้ไปลิ้นทางใดบ้างวันนี้ วันไหนๆเขาจักกัน
ปั่นแต่รถถีบลิ้นนะเพิ่นเนาะขี่เป็นเนาะ
เออเพิ่นไปหามาคอมากินชมเมื่อวานนี้เพิ่นก็ไปเอา
อ๋อ
แขกลอยไปเฮิงๆ
ไปเอาอยู่ไสเนี่ย
ว่านก็ไปเอามาเคาะ
ไปเอามาคออยู่บ้านพุ่น
โอ
มื้อนี้ก็สิไปเอามาเคาะมากินอีก
้
ไปเอามาคอแล้วบ่มีไม้แมน
อืมต้นมันสูงว่า
อ่าแล้วแล้วเอาบ่ได้
อืม
ต้นมันชุงแล้วต้นบักใหญ่หนึ่งกอดก็บ่หุม
โด
ขึ้นบ่ได้ดอกเนาะมันใหญ่เพิ่นก็ว่าอยู่ใหญ่
แม่น ซ้ำเองน้อยนี่แหละเป็นนัก
อืมสมัยน้อยพี่น้องเอ้ย ขึ้นยากแน่น้อยหนึ่ง
มักกินส้มเนาะเพิ่นนี่ก็ได้
หากันว่าอยากได้เรียนมันอยู่บ่ย่านซำนั้นน่ะขึ้นได้
อืม
โอ้
เพิ่นนี่ค่ะชูซี
อืม
อยากได้หยังก็ขนาด ห้ากระสอบกระซี่กะ
เพิ่นขี่รถขี่ล่างไปบ่หยังก็เพิ่นก็จักอยู่ที่ทางเนาะบอกเพิ่นอยู่บ่
จักแม่น
ยันว่า
จากซ้ายขวานั่นแหละ
เนาะยันว่าบ่จักทางไปทางขึ้นทาง
อืม
ตะกี้
ลง
ตะกี้เอื้อยอยู่บ้านพุ่นเด้
โอ
ตะกี้ก็เอื้อยก็บ่ได้ออกอยู่ที่
้
อืม
ตะกี้อยู่ทางในพุ่นเนาะ
แม่น
ทางติดทางใหญ่พุ่น
ตอนตอนแม่อยู่ค่ะ
อืม
อยู่ในบ้านอยู่นำแม่ย่า
โดยโดย
ตอนนี้แม่ย่าเสียแล้วเอื้อยก็เลยเริ่มออกมาอยู่พี่
ขี่รถก็เบิ่งทางแน่เนาะ
อ๋อ
แม่น
เพราะว่ารถใหญ่หลาย
แม่น
ขี่ก็ต้องเบิ่งทางหั้นแหละเพราะว่าหูก็บ่ได้ยินนั่นเด้
เออ บ่ได้ยินเลย
น้องเพิ่น
อืม
แต่นอกจากไปก่อนรถนี่รถอยู่ตำลังนี่ปิ๊กปิ๊กบีบแก่จะพอได้ดีหน่อยๆนึง
โดยโดย
อืมมันดังเลยเนาะ
มันดัง แบบเสียงแว่วๆในหูหั่นน่ะแบบคือโทรศัพท์คือกันนั่นแหละ
แม่ เป็นตาตกใจเป็น
อืม
แม่น
ตาย้านอยู่เด้
คันเปิดแบบเจ้าคอยพังเนี่ยบ่ได้ยินดอกขณะเปะใส่หูจังว่าได้ดิน
ใช่ โดยโดย ใช้มันคือว่าเมื่อวานนี่บ่น้องแพรบ่สบายบ่หรือว่าไหนๆได้ยินข่าวว่าน้องแพรบ่สบาย
บ่ลุกเลย
บ่ลุกเลย
จนว่า สามโมงสี่โมงจึงได้ลุกมา
โอ้ไข้แน่แล้วบ่ตอนนี้นะดีขึ้นเลยบ่
เอาเจ้าก็ถามมึง
ดี
จับหัวค่ะ
ฮะ
จับใส่หัวจ้ะ
แบบนี้บ่ดีเลยบ่
แต่ว่าเมื่อวานเห็นน้องดีแล้วนะ
ข้อยก็บอก
ดีแล้ว
ดีแล้วอ๋อ
ดีแล้ว
เจ็บหัวเป็นไข้
แบบ แบบเพิ่นหงุดหงิด
อืม
ปวดหัวติ
แบบบ่อยากชูหน้าแขกนะหงุดหงิดค่ะ
โดยโดยโดย
แม่
ไอ้ท่านนะ
เห็นว่าพอมีถ่ายลงอยู่เมื่อวานนี่เพราะว่าอ้าว
แม่น อ้าว
น้องเพิ่นบ่สบายบ่
ว่าพอมีเราก็พี่ไทยคลิปแบบนี้เด้จากลงเด้
โดยโดย
แบบพี่เอาน้องบ่ได้แล้วก็ขึ้นไปถ่ายเอาอยู่เทิงเพิ่นบ่ลุกมาเด้
อื ม เพิ่นบ่สบายเนาะเพิ่นหงุดหงิด
อ่าโอเคเนาะ
อืม
ฉะนั้นแล้วก็ทาง อ้ายก็สิได้ขอตัวกลับเด้อน้องแพรวได้ยินบ่ อ้ายสิได้ขอกลับบ้านเนาะ
โอ้ย
โดยสิได้กลับบ้านเมื่อแล้วเพราะเพราะว่าแวะมา
เยี่ยมยาม
เบิ่งทางห้องน้ำทางบ้าน
อืม
โอ้ย
น้องแดงก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้สำเร็จเนาะ
โอ้ย
ฉะนั้นแล้วก็ทางบรรณะก็สิได้ขอลาเมื่อเนาะ
คือ
ก็ขออยู่ดีมีแฮงโดยสบายด
เอ อเดินทางปลอดภัยเด้อ
ี โดย
สบายดีเช่นกันกับว่าสบายดีน้องละ
ไป
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยทางห้องน้ำน้องแพรวเข้าแล้วปะ โอ้ ทางห้องน้องน้ำน้องแพรวก็เข้าได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเลยมื้อนี้ก็ได้ ทางบ่าวบอยก็ได้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เพิ่นก็เริ่มเข้าได้แล้วพี่น้องเลยมันแห้งหมดเลย เนาะบ่าวบอยก็ได้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งห้องน้ำน้องแพรวนี่แหละพี่น้องเลย ปิด แล้วพี่น้องเลยเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เพราะว่ามันแห้งมาแล้วปูนปีนก็ได้พี่น้องเลย ดูรอบๆเบิ่ง มาเถอะพี่น้องเลย ฝนเอาโอ่งเอาหยังเข้าอาบน้ำได้เลยเนาะพี่น้องเอาทางน้ำเข้าไป เป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลยทางห้องน้ำน้องแพรวนี่ ทางบ่าวบอยก็ได้มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเลย นี่แหละห้องน้ำก็เป็นที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็ มารีวิวให้เบิ่งเนาะ อืม นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เดทให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเฮือนน้องแพรวก็ได้ ทางบ่าวบอยก็ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่แหละพี่น้องเลย มาเมื่อนี้ก็ทางบ่าวบอยก็สิขอ ลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปหน้าคลิปหน้าขอพบพ้อกับบ่าวบอยใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าบ่าวบอยว่าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็สิขอ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเอ้ยกราบคำว่าสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยประเทศนอกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอย Channel ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อ